ช่วงโควิดนะครับมันก็ทำให้เราไปไหนลำบากขึ้นพอรู้จักกับ Ironman ก็เลยลองดูมีเต็นท์ก็เลยซื้อเต็นท์ก็พอดีว่าผมเห็นที่ปานเขามีร้าน Ironman ตัวแทนจำหน่ายผมก็เลยดีลกับทางนี้เลย
ป้ายยาเลยครับ
เรียบร้อย
ปั่นพร้อมปั่นครับ
เรียบร้อย
เป็นอย่างที่เห็นเลย
แบตเตอรี่สำรองมีถังน้ำมีปั๊มน้ำของ Ironman ครบเลยครับช่วงล่างก็ต้องอัปเกรดก่อนนิดนึง
ครับ
เพื่อให้รับน้ำหนักกับเต็นท์ได้ร้าน Style Off-Road เนี่ยมันมีชื่อเสียงมานานแล้วก่อนหน้านี้คือได้ยินมาตั้งแต่ผมยังเป็นวัยรุ่นเลยดีผมพอเริ่มจะเข้ามาสู่สายแคมป์ปุ๊บก็นึกถึงสไตล์แรลลี่ Style Off-Road ก่อนเลยก็เลยเข้ามาให้ที่นี่ดูแลไม่ผิดหวังเลยจริงๆเพราะว่าการเซ็ตช่วงล่างนี่เปี้ย
โดนป้ายยาไปกันใหญ่เลยครับ
มีทุกอย่างครบที่แรลลี่ Style Off-Road เลยครับไล่พี่วุฒิเขามีสวนทุเรียนแล้วก็มีบรรยากาศที่ค่อนข้างโอเคกับการ camping ก็เลยมาที่นี่
บอกเขามีสโลแกนว่าอะไรนะลี่
ทุเรียนบ้านๆครับสู่มาตรฐานพรีเมียมครับผม
นาน
พี่ๆที่อยากจะออกงานแบบแนวสายแคมปิ้งนะครับยังไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะก็ได้ครับมาลองสัมผัสมาลองดูก่อนนะครับแต่ถ้ายังเป็นของ Ironman ก็จะค่อนข้างมาตรฐานระดับโลกหน่อยครับค่อนข้างครบเลยครับในสายแคมปิ้งครับยินดีต้อนรับครับสำหรับแฟนเพจ Style Off-Road ใช่ครับอันนี้จะเป็นแบบไล่แบบส่วนตัวก่อนครับก็คือรับแบบพวกเพื่อนพี่น้องด้วยกันตอนนี้เราเน้นทางปลูกไปในทางทุเรียนนะครับฝากติดตามแฟนเพจด้วยนะครับก็ร้าน
สิทธิพิเศษนะครับ
Style Off-Road ครับแล้วก็ไล่ร้อยป่าครับผมร้าน Style Off-Road ของเราอยู่ปราณบุรีนะครับเกี่ยวกับการตกแต่งรถยนต์ออฟโรดแนวแคมปิ้งเซ็ตช่วงล่างติดตั้งกันชนแบรนด์มาตรฐานนะครับของ Ironman